เติมเงิน G Wallet เติมยังไงง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสารดีนะครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ ก็ก่อนอื่น ก็ต้องคลิก ก็ต้องกดตรงเติมเงินเข้า G Wallet นะครับแล้วก็เลือกธนาคารที่ต้องการเติม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างการเติมแบบ G Wallet ID นะครับ ตรงนี้เราต้องคัดลอก ID ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับข้างล่างเลยเปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับเราจะเติมผ่านธนาคารที่เราเลือกไว้นะครับ ครับเปิดแอปขึ้นมา ช้าหน่อยนะครับ ก็เข้าแอปเติมเงินของเราปกติครับ เป็นการเติมเงินแบบ โอนเงิน e-wallet นะครับ แล้วก็กดตรงโอนเงินครับแล้วก็นี่ครับเห็น e-wallet ไหมครับ แล้วก็กดเข้าไปตรง e-wallet ครับกรอกหมายเลขเมื่อกี้นะครับที่อยู่ในหน้า ของเป๋าตังเมื่อกี้ครับที่ผม copy มาเมื่อกี้วางตรงนี้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไป ครับกดเรียบร้อยแล้วก็ถัดไป นี่ครับแล้วก็จะบอกว่า โอนไปยัง e-wallet 006 9900371 อันนี้คือเบอร์ที่ เรา copy มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ กรอกรหัส กดยืนยันนี่ครับเป็นอันเรียบร้อยในการเติมเงิน e-wallet นะครับ โดยการ เติมผ่าน ID ครับผม นี่เราเข้ามาดูที่แอป เป๋าตังกันต่อ นะครับเนี่ยเงินมาแล้วครับ930 บาท แค่นี้ครับง่ายๆสำหรับหลักการเติมเงินครับ เติมเงินเข้า e-wallet ง่ายๆด้วย ID นะครับ นี่ครับ930 บาทเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แล้วก็สแกนเพื่อใช้สิทธิ์ไปเลย สแกนเพื่อใช้สิทธิ์นะครับนี่ตรงนี้สแกนจริงกับร้านค้านะครับ สแกนนี้ เป็นค่าใช้จ่ายจริงนะครับ ค่าใช้จ่ายจริงที่เราใช้บริการที่ร้าน ตรงนี้เดี๋ยวผม สแกนไปเรียบร้อยแล้ว สแกนไปเรียบร้อยนะครับ ก็กดยืนยันการชำระเงินไป ครับผมเงินก็จะออก G Wallet ตามจำนวนที่ เราซื้อของนะครับ หรือใช้บริการร้านค้านั้นๆนะครับ นี่ครับของผมใช้ไป780 บาท ครับ ประมาณนี้ครับในการเติมเงิน G Wallet ผ่าน ID นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ โอเคครับ ฝากช่องสารดีไว้ด้วยแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ